รอคิว รอคิว
กับเรานะคะ กับคุณคุณศรีเดชสวนสิริค่ะ ได้จักรยานสองคันนะคะ คุณประมวลและคุณตูนฟ้าโสภา
เตรียมนะจ๊ะ
จากศูนย์ศูนย์สองจักรยานเล็กค่ะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ก่อนค่ะ จากศูนย์ศูนย์สองแปดพันค่ะ ค่ะ ผู้ปกครองของน้องไทเกอร์ ถ่ายภาพกับท่านผอก่อนสักครู่ค่ะ หนึ่งสองสาม รัวๆเหมือนกันนะคะ จักรยานคันที่ห้าค่ะ แต่ด้วยจักรยานคันที่ห้านะคะ
รู้สึกเป็นไงบ้างลูกดีใจไหมที่ได้
เตาย่างชาบู
ดีใจเนาะ
ค่ะ
เราเราเคยมีจักรยานไหมลูก
เตาย่างชาบูค่ะ
ไม่เคยเนาะอันนี้คือในชีวิตเลย
มากับคุณยายคุณยายอยู่ไหนคะ
ดีใจไหมลูก
เราก็ออกไปแล้วนะคะ ได้ตะกร้าไปใส่รางวัลนะคะพอดีเลยค่ะ แต่ว่ายังมีเหลืออีกสามคันนะลูก อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชั้นอนุบาลสองทับหนึ่ง รหัสที่ออก
ล้วงอยู่ค่ะ ตอนนี้ล้วงอยู่ คนแรกของเราจะได้จักรยานไปหรือเปล่าวันนี้
ฐานฐานฐาน อธิษฐานค่ะเก้าเดินมาเลยค่ะลูก
หรือจะได้รางวัลทุนการศึกษาไป
ที่เก้า ลุ้นค่ะอ่าที่แม่พิมพ์เลยค่ะ เดินเดินเรียงไปเลยลูกเรียงไปก่อนค่ะ
ยื่นยื่นสลากให้คุณครูได้เลยลูก ชุดได้นะคะ ตอนนี้ ตุ๊กตา
ในระหว่างนี้นะคะ ถ้าผู้ปกครองท่านใดนะคะอยากสนับสนุนของขวัญ
นอกจากรางวัลขนมของเรานะคะ และยังมีซุ้มอาหารเครื่องดื่มมากมายที่ได้จัดไว้ที่แนวบริเวณหน้าหอประชุมนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนอดใจรอสักครู่ค่ะ และรายการ
ประชาสัมพันธ์เด็กนักเรียนนะคะ ตอนนี้นะคะซุ้มอาหารของเรา